สำหรับคำถามที่ถามเข้ามานะคะว่าโค้ชใช้แอปอะไรในการทำวิดีโอ ตัดต่อวิดีโอ แล้วก็ใช้แอปอะไรในการทำภาพคำคมบทความนะคะ คลิปนี้มีคำตอบค่ะ สำหรับแอปที่ใช้ถ่ายวิดีโออยู่นี้นะคะ ฉากหลังสวยๆแบบนี้ก็จะใช้ Prism Live Studio นะคะ ซึ่งการเปลี่ยนฉากหลังมีเทคนิคอยู่ว่าต้องมีฉากเขียวนะคะ มันถึงจะสามารถเปลี่ยนภาพฉากหลังแบบนี้สวยๆแบบนี้ได้นะคะ ถ้าไม่มีฉากเขียวเนี่ย มันจะไม่สามารถที่จะเปลี่ยนภาพได้นะคะ แล้วก็ตัดต่อวิดีโอจาก KineMaster นะคะ ซึ่งสามารถซื้อซื้อแอปนะคะ มันจะมันจะทำให้มันไม่มีลายน้ำแล้วมันจะดูดู professional มากขึ้นนะคะ ตัดต่อง่ายแล้วก็มีลูกเล่นเยอะแยะมากมาย ทำให้วิดีโอออกมาสวยงามมากๆเลยนะคะ แล้วก็สำหรับภาพที่ใช้ทำบทความคำคมต่างๆนะคะ โค้ชใช้แอป Canva นะคะ ทุกแอปเนี่ยก็คือซื้อมาเลยเพื่อที่จะลบลายน้ำออกทำให้มันมีความ professional มากขึ้น และลูกเล่นกราฟิกต่างๆเนี่ยมันก็ใช้ได้แบบครบมากๆนะคะ มันทำให้เราก็มีไอเดียในการที่จะสร้างสรรค์ create ออกมาให้มันดูสวยและสามารถใช้ลูกเล่นได้ทุกอย่างใช้ option ของมันได้ได้อย่างเต็มที่นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ซื้อเนี่ยบางภาพบาง option บางเครื่องมือเนี่ยมันไม่สามารถที่จะกดเข้าไปใช้ได้ มันก็จะทำให้เรารู้สึกว่าทำทำภาพทำคลิปออกมาแล้วมันมันดูมันดูไม่ work มันดูไม่มันดูไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์มันดูไม่ professional นะคะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้มีคำตอบสำหรับทุกอย่างสำหรับคำถามที่ถามกันเข้ามาหลังไมค์นะคะ ไปโหลดแล้วก็ไปซื้อใช้ได้เลยค่ะสำหรับคนที่ตัดสินใจทำออนไลน์นะคะ คุณจะได้ภาพวิดีโอแล้วก็ได้ภาพคำคมที่สวยงามแล้วก็ดู professional ค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ